อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสที่สามสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ขนาดนี้ก็เป็นเวลาเดี๋ยวบังโตดูเวลาแป๊บหนึ่ง บ่ายสองนะครับบ่ายสองสิบสี่นาฬิกานะครับมันสิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้าแม่ บังโตก็ลงคลิปแบบอะไรขนาดนี้ นี่แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ บังโตเพิ่งต่อกิ่งได้ หกเจ็ด เดือนเองนะนี่ดอกรอบรอบแรกเนาะรอบแรกทยอยมารอบแรกกว่านี้มาแล้วแต่มันมานิดเดียว นี่รอบแรกทยอยมาแต่ดอกรอบเนี้ยมันจะบานไม่นานนะเพราะว่าอากาศมันเป็นแบบเนี้ย นี่ฝนตกเพิ่งหยุดนะจะตกอีกแล้ว นะครับ มีหน้าหน้าทองให้ด้วย นะครับสวยสวย ในกระถางหกปี๊บโอ่งบัวแหละโอ่งใส่บัวบางโตมาเจาะตูดนะครับนี่ ก็วันนี้ก็ที่ที่ลงนี่คือลูกค้าบอกว่า เอ่อลงไม้ต้นใหญ่ให้ดูหน่อยสิขอราคาพิเศษเดี๋ยวบางโตเปลี่ยนมือจับก่อนนะ โอ้ย อ่ะ ขอราคาพิเศษหน่อยจะได้ซื้อเพราะว่าเขาบอกว่า อยากได้แหละแต่แต่ด้วยงบงบประมาณนะมันมีจำกัด อ่ะตามนั้นเลยนะครับอันเนี้ย ใครจะเอาตอนเนี้ยบางโตเคยลงขายไว้ เจ็ดพัน ใช่ไหมตอนบางโตเปิดเปิดทำใหม่ๆเพราะว่าตอมันแพงมันไม่ได้อะไรหรอกตอมันแพงแล้วมันหลายเสียบแล้วไม้มันขุดจากร่องสวนมามันใช้เวลานานอ่ะ มันใช้เวลา แปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือน สิบเดือนอุ้ยสิบ สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนะกว่าจะมาอยู่ตรงเนี้ยตีว่าเกือบปีอ่ะ ตั้งแต่บางโต ชี้ต้นว่าเอาต้นเนี้ยทำแดงอุดมทรัพย์อ่ะ เวลาผ่านมาสิบเอ็ดเดือนนะสิบเอ็ดเดือนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าสิบเอ็ดเดือนเนี่ยกว่าเขาจะมาอยู่ตรงนี้นี่คือสิบเอ็ดเดือน นะครับกว่าจะได้ขึ้นมาอยู่บนกระถางนะครับเพราะนั้นมัน บางโตก็ต้องเป็นลงทุนน่ะลงทุนลงไปนะครับบางโตไม่ได้กำไรเท่าไหร่หรอกต้นอย่างเงี้ยก็ลูกค้าก็รู้อยู่เฉพาะตอดิบอ่ะ มันเท่าไหร่แล้วนะครับและค่าเสียบอีก ห้าสิบบาทนะต่อเสียบหนึ่งทีเนี่ยห้าสิบบาทนะต่อเสียบหนึ่งทีถ้าบางโตเสียบเองก็จะไม่เสียตังค์แต่ว่าใครมันจะไหวไปเสียบอ่ะตั้งเยอะตั้งแยะก็ต้องต้องจ้างเขามีมีมีต้นที่เสียบเองก็มีแต่ว่าไอ้ต้นไหนที่ต้องการความเนี้ยบอ่ะ มันต้องจ้างมือโปรเขาเสียบบางโตไม่เก่งบางโตไม่เก่งบางโตยังยังเอียงเนี่ยยังเอียงกิ่งอย่างเงี้ยไม่ได้ พอเอามีดตัดอ่ะมันจะเป็นรอยรอยรอยแบบมีดมันไม่มันไม่เนี้ยบอ่ะมันไม่เชือบอ่ะ มือมือเรายังไม่แข็งพออ่ะพอเราพอตัดเอียงอย่างเงี้ย มันจะเป็นรอยบากบากบากถ้ามันกิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยบางโตจะไม่กล้าเสียบเพราะว่าเสียบแล้วกลัวไม่ติดเพราะว่าถ้ามันมีรอยเป็นแบบ แผลมันไม่เรียบอ่ะมันจะเสียบติดยากมากเขาจะต้องมีดคมเขาจะเป็นใบมีดแบบที่แข็งเป๊กเลยแล้วตัดเชบเดียวขาดเลยแล้วก็เนียนแล้วก็แปะลงไป คือพวกเนี้ย คือถ้าฝนมันไม่ตกหรือไม่กระแทกหรือว่าไม่อะไรจริงๆอ่ะกิ่งไม่เสียอยู่แล้วอย่างเงี้ยโอกาส เขาเรียกอะไรติดแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างบางโตอ่ะห้าสิบ ห้าสิบ เพราะบางโตถนัดเสียบต้นไม่ใหญ่อย่างตอญี่ปุ่นเงี้ยเออเสียบได้เพราะกิ่งมันไม่ใหญ่แต่พวกนี้มันเป็นไม้อย่างแดงอุดมทรัพย์นี่กิ่งมันน้อยมากคือถ้าเสียไปกิ่งนึงเนี่ยโอ้โห บางโตก็ต้องจ้างเขาต้นเนี้ย บางโตเคยเปิดไว้เจ็ดพันใช่ไหม ใครจะเอาตอนเนี้ยขอหกพันขอหกพันนี่ขอหกพันนะต้นเนี้ย ขอหกพันขอแค่นี้ขอหกพันเลย ค่าส่ง เอ่อถ้าถอนส่งนะสามร้อยถ้าให้ใส่กระถางพลาสติกแบบเนี้ยเนี่ยบางโตมีกระถางพลาสติกแบบนี้มารองรับนะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากให้แบบไม่อยากถอนต้นส่งอ่ะเนี่ยบางโตก็จะย้ายลงกระถางพลาสติกแบบนี้ก็เป็นเป็นอ่างบัวอีกแหละบางโตก็ให้เขาเนี่ยจ้างเขาเจาะตูดเห็นป่ะรอยเจาะยังอยู่เลยจ้างเขาเจาะตูดนะครับก็ก็อย่างนี้แหละเพราะว่าลูกค้าตอนนี้ก็มีหลายเจ้าที่แบบว่า ให้ ให้ ทำเครื่องปลูกมาอยากไปโชว์ได้เลยผมไม่อยากไม่อยากให้มันแบบอะไรดอกร่วงอะไรเยอะแยะไง ก็จะทำอย่างนั้นให้แต่ไปทั้งกระถางอย่างนั้นก็ขอค่าส่งหกร้อยนะทำเครื่องปลูกกระถางไปด้วยแล้วก็ไอ้ที่ครอบหัวเนี่ยก็จะซื้อแบบตะกร้าครอบไปด้วยนะ ก็ขอหกร้อยนะครับค่าส่งถ้าให้ถอนส่งก็ ขอสามร้อยนะครับนี่ตัวนี้ แดงอุดมทรัพย์ทั้งต้นโอ้ยกิ่งก้านดูดิ นี่บางโตเลี้ยงจนสมบูรณ์อันนี้เป็นไม้ไม่ได้อยู่ในกระถางมาก่อนนะไม้เป็นอยู่ร่องสวน ไม้อยู่เป็นร่องอ่ะอยู่เลี้ยงลงดินอ่ะแล้วก็ยกขึ้นมานี่ดูรอยมันก็ยังอยู่เลยเห็นไหม เนี่ย ยกขึ้นมา เสียบเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยยกขึ้นมาแล้วก็ย้ายบ้านมานี่ นะครับก็เพราะฉะนั้นก็ สิบเอ็ดเดือนอ่ะในการในการทำต้นไม้ต้นเนี้ย นะครับกว่าจะได้ขึ้นมาโชว์ตรงนี้นะครับก็ให้ให้บางโตหน่อยสิบเอ็ดเดือนนะ วันที่บางโตไปชี้ว่าเอาต้นเนี้ยเสียบแดงอุดมทรัพย์เนี่ย และค่ากิ่งพวกเนี้ย ไม่ใช่ถูกนะกิ่งแดงอุดมทรัพย์นี่บางโตบอกเลยใครลูกค้ารู้ว่าแดงอุดมทรัพย์มันเป็นไม้ไม้ชั้นครูเพราะนั้นราคาไม่ต้องพูดถึงไม่มีด้วยไม่มีจะขายด้วยใครที่แบบ ตามหาแดงอุดมทรัพย์มันไม่ค่อยมีหรอกนะครับหาไปเถอะนะครับไม่ค่อยมี นะครับเพราะว่ากิ่งมันหมดแล้วในประเทศไทยเพราะต้นใหญ่เขาอ่ะ ก็มีอยู่ที่เดียวแหละถ้าเป็นต้นแม่จริงๆอ่ะมีที่เดียวต้นใหญ่เขามันไม่อยู่แล้วไงต้นใหญ่มันไม่อยู่แล้วอ้าวฝนลงเม็ด อ่ะเอาต้นนั้นก็ตามนั้นแหละเอามาต้นนี้ เป็นชมพูทรัพย์เจริญเป็นตอญี่ปุ่นทรงสูง นี่นะ โอ้สูงเป็นเมตรอ่ะเมตรห้าสิบด้วยเนี่ยนี่ตรงนี้เป็นรอยลากหน่อยนึงนะ นี่ บางโตเปิดไว้สี่พัน อ่ะบางโตเปิดไว้สี่พันนะ เพิ่งมาใหม่ ยังไม่ค่อย กิ่งโอ้มันเต็มแล้วมันเต็มทรงแล้วมันเต็มทรงแล้วนี่มันโชว์ได้แล้วนี่ดอกมันมาแล้วกิ่งก้านแต่ชมพูทรัพย์เจริญมันมาเร็วกิ่งก้านมันเต็มทรงดี อ่ะ อันนี้ตีเป็นต้น ต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งไอ้ตะกี้ไม่ไม่เกี่ยวนะอันนี้ต้นที่หนึ่ง เอาสามพันห้า อ่า เอาสามพันห้าเอาแค่นี้แหละอุ้ยเขียนไม่ครบ ลดไปเลยห้าร้อย อุ้ยห้าร้อยสำหรับบางโตก็เยอะแล้วสำหรับตอญี่ปุ่นนะไม่ใช่ตอพวกนั้น ตอพวกนั้นมันพอลากๆดูถูได้แต่ตอญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่มีอีกแล้วนะมีต้นนี้ต้นเดียวทรงนี้ทรงเดียวเลย นะครับเนี่ย สูงเมตรห้าสิบ สองชัดแน่นอนสองชั้นแน่นอนและสวยด้วยดูดิหน้ามัน ตรงนี้ก็มีรอยแตกรากเนี่ยใครใครใครที่แบบจะตัดไปทำกิ่งกิ่งต้นหนึ่งได้นะแต่ใครไม่ทำก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละไม่ได้เป็นไรหรอกรากมันแทงออกมานะครับเนี่ยเป็น ชมพูทรัพย์เจริญต่อไปมันจะเป็นไม้ในตำนานเพราะว่าตัวต้นแม่ตัวกิ่งใหญ่จริงๆอ่ะตัวต้นใหญ่จริงไม่มีแล้ว นะครับไม่มีแล้วด้วยเหตุผลกลใดไม่ไม่ขอเปิดเผยนะครับไม่มีแล้ว นะครับ ก็เนี่ยที่อยู่นี่คือกิ่งลูกกิ่งหลานกิ่งเหลนกิ่งโหลนทั้งนั้นนะครับที่ยังมี เนี่ยบางโตยังเก็บอุ้ยขออภัยครับบางโตยังเก็บทำใส่ไอ้นี่ไว้เลยนั่นน่ะใส่ เอ่อ เอ่อ เพชรหน้าวังไว้เลยน่ะต้นใหญ่บางโตยังทำใส่ไว้เลยวันนี้บางโตไม่ได้เปิด super system นะ super system มันจะแบบมันจะใกล้มากเลยอ่ะบางโตบางโตกะไม่ถูกนะครับมันจะใกล้มากทำให้ลูกค้าเห็นภาพองค์รวมไม่หมด ตรงนี้บางโตเปิดกล้องแบบธรรมดา super system มันชิดมันชิดอย่างนี้เลยมันกลายเป็นชิดอย่างเงี้ย มันได้รายละเอียดเยอะจริงแต่ลูกค้ามองแล้วงงคือมันชิดอย่างเงี้ยเนี่ยมองแล้วปวดตาอันนี้คือเป็นแบบธรรมดาเราจะได้เห็นเห็น เห็นประมาณประมาณครบนะแต่ไม่ต้องกลัวหรอกไม้บางโต ใหญ่ก็คือใหญ่ ต้นนี้ดอกยังไม่มาเลย นะครับ ยังไม่ขาย นะครับรอดอกมาดูก่อนโอ้แต่แม่งสมบูรณ์มากเลยใครจะเอาต้นนี้บางโตก็ขอสี่พันนะสมบูรณ์สุดๆในกระถางหกปี๊บ โอ้นี่ดอกมานี่ต้นเนี้ยบอกตรงเลยถ้าหากดอกมานี่จะให้ดอกเต็มต้นเลยนะเพราะดูความสมบูรณ์นี่ โอ้โห อันนี้ขายสี่พันยังไม่ลงเป็นเลขต้นนะขายสี่พันค่าส่งก็ขอสองร้อย อ่ะต้นที่สองเป็นขาวตัวนี้ เป็นตอญี่ปุ่นทรงสูงทำทรงบอนไซ โขดรากใหญ่สวยมากอันนี้บางโตลดราคาพิเศษให้นะเพราะลูกค้า ลูกค้าไอ้นี่มานะครับต้นที่สองนะครับต้นที่สอง ต้นที่สองนะครับสามพันห้า เขียนไว้เลยเดี๋ยวบอกราคาเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าบางโตบอกราคาผิด นะครับบางทีบางโตจำไม่ได้จริงๆนะครับต้นที่สองสามพันห้า กระถางหกปี๊บดูแค่โขดดิ โขดใหญ่มากสีขาวนะสีขาวตัวนี้ คือเป็นไม้ทรงเลียนแบบบอนไซอ่ะ เอาไปใส่กระถางบอนไซแล้วขึ้นใหญ่ๆแต่ได้ความนี่กระถางหกปี๊บนะพุ่มพุ่มใหญ่นะพุ่มใหญ่นะจะบอกไว้ก่อนนี่ดูดิกระถางหกปี๊บนะดูพุ่มดิ สวย อ่ะอันนี้มาแล้วพร้อมพร้อมพร้อมลบพร้อมลบนี่ชมพูซับอ่าเหลืองซับเจริญเบอร์สอง อันนี้ดอกใหญ่จริงอันนี้ของจริงเลยดอกใหญ่ โหดมากสวยมากอลังการมาก นี่ สวยไหม กระถางหกปี๊บเด้อ นี่หน้าไม้จริงๆอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าเนี่ย มันเพิ่งขึ้นมาจากร่องสวนอะเพราะฉะนั้นยังไม่อยากหันหน้าออกเท่าไหร่เพราะว่าพอหันหน้าออกแล้วเดี๋ยวหน้าไม้มันจะโดนแดดเลียเยอะแดดเลียเยอะแล้วมันเดี๋ยวมัน หน้ามันไม่สวยมันจะเป็นถ้ามันเลียแล้วมันเป็นแบบหน้าหน้าทองไปเลยก็ดีแต่เลียแล้วมันเป็นอมเหลืองมากๆเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะมองว่าไม้บางโตจะตายหรือไม้บางโตโทรม ก็เอาหลังไม้ออกก่อนเอาหน้าไม้ไปชิด กำแพงไว้ก่อน นี่เหลืองทรัพย์เจริญนะตัวนี้ โอ้โหต้นเนี้ยคุ้มจริงๆ คุ้มมากๆอ่ะมาต้นที่สามขายถูกๆด้วย เอาแค่สามพันห้านี่ราคาเขียนไว้เลยนะ ราคาเขียนไว้เลยเดี๋ยวบอกราคากันผิดอีกนี่ เอาแค่สามพันห้าค่าส่งสองร้อยนะมีค่าส่งไปรษณีย์นะค่าส่งสองร้อย ต้นที่สี่เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์นี่อันนี้ใหญ่ใหญ่โหดเลย ก็เนี่ยหันหน้าไม้เข้าเข้ากำแพงก่อนเพราะว่า หลังไม้ไม่เป็นไรนะครับนี่ก็คืออันไหนที่เราต้องโชว์เราหันเข้ากำแพงก่อนเพราะแดดมันแรงตรงเนี้ย นะครับตรงนี้คือพอแดดบ่ายมันก็จะมีหลังคาในร้านรถพี่โอเขามามาทำเอารถมาจอดตรงนี้ไงก็ยังมีหลังคาบังมันยังไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่มันแค่โดนตอนเช้าไม่เป็นไร แต่ถ้าหากโดนบ่ายด้วยก็ไม่ได้เหมือนกันนี่ ใหญ่มากนี่ นี่นี่ ดูดิความใหญ่นี่ดูลำ ดูลำ ใหญ่เกินข้อมืออ่ะนี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์ สวยใหญ่ดูดิความสมบูรณ์เขาตอยักษ์ญี่ปุ่น นะครับต้นที่สี่ เขียนก่อนเดี๋ยวราคาผิด สามพันห้า ค่าส่งสองร้อยเด้อค่าส่งสองร้อยเด้อนี่สามพันห้า โอ้โหไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดถึงว่ามันสวยไม่สวยอันนี้รอยตัดกิ่งนะครับคือจะได้เอาทรงนี้อ่ะอันนี้ไม้เลียนแบบบอนไซทรงแบบนะมีกิ่งก้านมีอะไรที่มันเป็นแบบ ไง นี่สูงเมตรกว่าเมตรกว่าทั้งนั้นนี่ที่เห็นเห็นเนี่ยอ่ะไปไปต่อตรงไหนดี อ่าต้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ต้นที่สี่ละ อันไหนดีล่ะไปหาทรงสูง ไปหาทรงสูงไปหาทรงสูง เอาเฉพาะทรงสูง นะครับ อันนี้ขอห้าพันอันนี้ขอสี่พัน ใหญ่จริงอ่ะ เอ๊ะ นี่เป็นเหลืองทรัพย์เจริญที่หลังใหญ่มาก อันนี้อันนี้อ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วเป็นแดงเป็นแดง เป็นแดงดอกมันยังไม่ค่อยมาบางตัวไม่ค่อยอยากเป็นแดงแดงแดง ใช่แดงอ่าได้ละ ใหญ่ไหม โคตรจะใหญ่อ่ะนี่ โคตรจะใหญ่อ่ะนี่ สวยมาก อ่ะเอาขายเลยแล้วกันต้นที่ หนึ่งสองสามสี่เอาต้นที่ห้า ต้นที่ห้าเอาขอแค่สามพันห้าเอาขอแค่สามพันห้าเอาขอแค่นี้แหละนะครับนี่ ขอแค่สามพันห้าค่าส่งสองร้อยนะค่าส่งสองร้อยนะนี่ ใหญ่ใหญ่ดอกมาแล้วมาแล้วมาแล้วแดงแดงแดงโอ้โหยังไงก็แดงไว้ก่อน ไม้สูงใหญ่แดงไว้ก่อนแดงได้เปรียบเห็นแต่ไกล นะครับอ่าต้นที่สี่นะ โอ้โหดูดิมองไกลๆต้นเนี้ยมันใหญ่ใหญ่กว่าตรงนู้นอีกนะครับ ลำมันใหญ่ไงเมนมันใหญ่อะเมนไม้เมนใหญ่ยังไงก็ได้เปรียบนอกนั้นของพี่พีพีเขารับไปแล้ว นะครับอ้อมีต้นนี้ ลูกค้าบอกลดให้อีกหน่อยสิอยากได้ อ่ะเอาเอาเอาอย่างนี้แล้วกันตะกี้ต้นที่หนึ่งสองสามสี่ต้นตะกี้ต้นที่ห้าใช่ไหม นี่ ต้นที่ห้าใช่ไหม อ่ะนี่ ต้นที่หกอ้าว เดี๋ยวจะบอกว่าเลือกที่รักมักที่ชังอ้าวสามพันห้าเหมือนกันอ้าวอ้าวอ้าวใครจะเอาลดแล้วนะลดแล้วนะ สามพันห้านะขาวนี้เลยนะ ค่าส่งสองร้อยเด้อไม่ต้องไม่ไม่ต้องต่อค่าส่งนะไม่ต้องต่อราคาแล้วนะนี่ นะ โอ้โหไม้กว่าจะได้แต่ละต้นไม่ใช่ง่ายนะครับไม่ใช่ง่ายพวกนี้เป็นไม้ขุดร่องสวนทั้งนั้นไม่ได้ไม้เลี้ยงโตในกระถางเพราะนั้นความสมบูรณ์ความแข็งแรงมันจะเยอะมากแล้วก็แต่มันมีรอยแบบรากโดนตัดรากเสียรากอะไรบ้างนะเพราะไม้ไม่เคยยกขึ้นทำรากก็คือเลี้ยงมันตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ จนอายุป่านเนี้ยเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตของมันที่ได้มาอยู่เฉิดฉายบนกระถาง แล้วมันก็จะอยู่ได้เฉิดฉายบนกระถางปกติมันอยู่ในร่องสวนร่องสวนแบบ ที่เขาปลูกปลูกปลูกผักปลูกอะไรนั่นแหละเขาจะเลี้ยงไว้ตามคันสวนอย่างนั้นเอ้าฝนตกอีกแล้ว ต้นที่หก เอาเอาเอาอีกหน่อยอีกหน่อยฝนตกฝนตก เอ้าลงหนักละ เอาเท่านี้แหละมีหกต้นไม่ทันแล้วฝนตก นะครับก็มีมานำเสนอเท่านี้อันนี้ก็ยังอยู่นะสี่ต้นพันส่งหนึ่งร้อยนี่ ยังอยู่นะ ไปไปไป เนี่ยวันนี้วิ่งหนีฝนกันอย่างนี้เมื่อเช้าก็แบบนี้ นะครับนี่ ดีหน่อยวันนี้ไม่ได้เปิด super system บางทีพอมันมองใกล้เกินไปมันมึน มึงโตดูในคลิปโอ้โหมองไม่เห็นเลยเลยเว้ยมันเห็นแต่ต้นไม้อะมันไม่เห็นองค์ประกอบเลยคือเราจะให้ดูองค์ประกอบทั้งรอบต้นมันก็ไม่ได้เพราะว่ามัน มันชิดมากมันละเอียดมากนี่ต่อ ต่อลีลาเล่นรากนี่ยังอยู่นะยังอยู่อีกกี่ต้นอยู่อีก หนึ่งสองสามสี่ห้ารู้สึกจะเจ็ดหรือแปดต้นอ่ะ ใครดูคลิปแล้วอยากจะเหมาบอกบังโตนะบังโตแล้วราคาพิเศษให้เลยบังโตอยากขายไปให้มันหมดหมดอ่ะ นะครับบังโตก็อยากปล่อยออกไปอ่ะเหลือเท่าไหร่ค่อยเอามาลง เอามาลงเนี่ยเอาเนี่ยที่ลูกค้าสั่งแล้วไม่มีเออที่ลูกค้ายังไม่ได้รับเนี่ยกองอยู่ตรงนั้นเนี่ยที่ใครไม่รับไม่รับบังโตก็เอามาเก็บเก็บไว้ตรงเนี้ย ก็ยังไม่ได้ขึ้นทำเลยไม่ค่อยมีเวลา อย่างฝนตกอย่างนี้แต่งไม้ไม่ได้นะแต่งแล้ว แผลมันไม่แห้ง เดี๋ยวจะถามว่าเออเนี่ยฝนตกว่างไม่มีอะไรทำไม่ไม่ไม่ทำตอลีลาเว้ยทำไม่ได้ อากาศอย่างเงี้ยอย่าตัดแต่งต้นไม้เชียวนา ตัดตรงไหนเน่าแทบจะเน่าตรงนั้นเลยนะจะบอกให้อย่าอย่าอย่าดูถูกอากาศแบบนี้นะอากาศแบบเนี้ยตัดแต่งรากตัดแต่งกิ่งไม่ได้นะเน่าเลยนะ เพราะนั้น อากาศอย่างนี้อย่าทำไม้ปล่อยจะถอนไม้ก็ไม่ได้นะถอนไม้ไม่ดีเลยพอถอนแล้วรากขาดนี่ ไอ้รากตรงนั้นนะมันจะโดนน้ำฝนแล้วก็ไอ้ไอ้เครื่องปลูกที่มันเป็นเชื้อโรคเข้ารากเน่าง่ายนะ บางโตถึงเห็นเห็นไหมล่ะเมื่อคืนนะฝนตกบางโตถึงไม่ได้ถอนไม้ส่งเลยนะไม่ถอนแล้วไม่ลงคลิปด้วยหงุดหงิด เพราะว่าเราตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะถอนไม้ส่งไม่ได้ไงก็ลงปล่อย นะครับฝนตกนี่อย่าพยายามทำต้นไม้บางคนบอกโอ้ยฝนตกปลูกต้นไม้ดีดิยี่ห้ออื่นบางโตไม่รู้แต่ชวนชมเนี่ยอย่าใช่นะ อย่าลองดีปลูกยังพอได้นะปลูกกับแบบเอาแกะจากห่อแล้วปลูกเสร็จแล้วก็ลงตากฝนนะยังพอได้นะยังได้นะก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าในน้ำฝนมันมีไนโตรเจนสูงไม้มันฟื้นตัวเร็วแต่ถอนนี่ไม่ดีเลยนะรากเน่ารากขาดแล้วก็ยอดเน่าดอกเน่าอะไรหมดเลยนะเพราะว่าในน้ำฝนนะมันมีไนโตรเจนสูงแล้วไม้มันมันขึ้นมามันช้ำนะครับก็อย่าอย่าอย่าลองของนะครับฝนตกปลูกไม้ได้ปลูกไม้อะดี แต่ฝนตกถอนไม้ตัดแต่งไม้อย่า เสียหายฝนตกเยอะนะครับก็สิบหกนาทีแล้วก็ฝากกดแชร์ กดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามนะครับลงได้แค่นี้แหละฝนตก กดแชร์กดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามใน YouTube ใน ไลน์ ในเฟซนี่ สวยไหม โพเจ็ดสีไม้มงคล อันนี้มันเป็นทรงบอนไซมาแต่บางโตอ่ะคือเลี้ยงให้มันเป็นพุ่มใหญ่เลยมันเป็นทรงกิ่งก้านทำบอนไซมา เฉพาะซื้อเท่าไหร่นะตอนนั้นเล็กกว่านี้ยังเยอะเป็นบอนไซนะซื้อพันห้านะเนี่ย เออบางโตตัดตัดออกให้หมดเลยทำให้มันเป็นทรงพุ่มอย่างนี้บางโตชอบไม้พวกนี้มันต้องเป็นไม้อลังการ ทำบอนไซต้องพวกมะขามพวกอะไรพวกเนี้ยแต่พวกนี้มันใบใหญ่เพราะทำบอนไซก็สวยนะแต่ว่าบางโตชอบแนวนี้แนวนี้คือชอบความใหญ่พุ่ม โพเจ็ดสีไม้มงคลนะเนี่ยโพเจ็ดสีอ่ะ เนี่ย เขาเรียกอะไรโพเออโพเจ็ดสีถูกแล้วถูกแล้วนะครับนี่ก็โป้ยเซียนยังไม่ให้ดอกเลยมาอยู่ในที่ร่มเดี๋ยวต้องเอาออกแดดละ นะครับเครื่องปลูกก็มีอยู่แค่นี้ใครจะสั่งเครื่องปลูกสั่งได้นะชุดละสองร้อย เอ่อ รวมค่าจะส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับปุ๋ย เดี๋ยวบังโตขอเซตเรื่องปุ๋ยหน่อยปุ๋ยปุ๋ยหมดนะครับปุ๋ยปุ๋ยยังไม่ต้องสั่งนะครับปุ๋ยไม่ได้ ฮอร์โมนหมดนะครับ ฮอร์โมนนะมี เนี่ยหมักอยู่มันยังไม่ได้นี่นี่คือที่หมักฮอร์โมนนะเนี่ย เอ่อขวดอะขวดมันมีปัญหาเรื่องขวดคือขวดไอ้สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร มันขึ้น บางโตก็เลยบอกให้น้องชายเอาขวดลิตรเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ลูกค้าซื้ออย่างน้อยอ่ะน้อยๆเลยก็ซื้อสองขวดละ ส่วนใหญ่จะซื้อกันสี่ขวดแล้วเพราะมันใช้เริ่มเห็นผลไงสี่ขวดมันก็ปาไปสองร้อยแล้วใช่ไหม ได้ของไปลิตรเดียว แต่ตอนเนี้ยบางโตจะขายลิตรหนึ่งอ่ะ ขวดเดียว ไม่ถึงสองร้อยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทด้วยซ้ำจะถูกกว่าอีกห้าสิบบาทเท่ากับว่า ซื้อสามแถมหนึ่งเลยก็ซื้อซื้อลงทุนสองร้อย เอ้ยลงทุนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบได้ของสองร้อยอืมก็เหมือนปุ๋ยขี้ไก่แหละ ให้ฟรีไปอีกอ่ะให้ฟรีไปอีกสองโลใช่ไหมปุ๋ยขี้ไก่อย่างนี้ก็ให้ฟรีไปอีก อย่างเราซื้อสองร้อยก็สี่ขวดเท่ากับซื้อสามอ่ะแถมหนึ่ง รอก่อนนี่รอกรอกนะครับขวดยังไม่มาก็ตัดสินใจเอาขวดลิตรเลย ขวดขวดมันแพงนะขวดขวดใหญ่อ่ะขวดใหญ่ขวดเล็กราคาเดียวกัน ฝาตอนนี้ขึ้นเป็นสิบสามบาท ขวดเล็กสิบเอ็ดบาทขวดลิตรสิบสามบาท ห่างกันอีกสองบาทมึงโตซื้อขวดลิตรดีกว่าประหยัดต้นทุนแล้วก็ลูกค้าตอนนี้ลูกค้าซื้ออย่างน้อยอ่ะน้อยๆเลยต้องสั่งสองขวดสองขวดก็ร้อยหนึ่งแล้วอ่ะ ตอนนี้ที่เห็นเข้ามาคือสี่ขวดสี่ขวดก็คือสองร้อยเพราะว่าเริ่มเอาไปใช้แล้วได้ผลคือใช้กับต้นไม้ได้ทุกยี่ห้อเลย นะครับ พอสี่ขวดมันสองร้อยมันเพิ่งได้ลิตรหนึ่ง ใช่ไหม มันเพิ่งได้ลิตรหนึ่ง ตอนนี้บางโตก็เลย ถ้าสี่ถ้าถ้าลูกค้าจ่ายร้อยห้าสิบล่ะประมาณร้อยห้าสิบบางโตยังไม่รู้เลยนะว่ามันเทใส่ขวดลิตรหนึ่งแล้วหักกบลบหนี้ค่าขวดค่าของค่าอะไรมันจะมันจะเท่าไหร่แต่บางโตคิดว่าไม่น่าจะเกินร้อยห้าสิบ <coughs> ถ้ามันเทออกมาแล้วอ่ะ มันได้มันมันมันลูกค้าจ่ายแค่ร้อยห้าสิบแต่ได้ของลิตรหนึ่งได้ของเท่าสองเท่ากับสองร้อยบางโตก็เอาเพราะว่าบางโตไม่ต้องมากรอกใส่ขวดสี่ขวดบางโตกรอกใส่ขวดแค่ขวดเดียวแต่เป็นลิตรหนึ่ง ลูกค้าซื้อได้ถูกลง จ่ายเงินเท่าเดิมเอาพูดง่ายๆคือ จ่ายเงินเท่าเดิมได้ของเพิ่มขึ้นอีก กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บางโตถือว่าคุ้ม นะครับเพราะตอนนี้ซื้อกันสองร้อย สองร้อย สี่ขวดมันก็สองร้อยแล้วอ่ะ นะครับ ไอ้สองขวดร้อยนี่แทบจะไม่มีนะครับไอ้ขวดเดียวนี่ไม่เจอเลยน้อยมากนะครับตอนนี้ก็คือเอาไปใช้แล้วได้ผลดีนะครับก็ขอบคุณเนี่ยบางโตทำของโตเองอย่างเงี้ยมันไม่มียี่ห้อหรอกบางโตทำแล้วมันใช้ได้ผลดีอย่างเงี้ยใครใครจะไปเชื่อแบบว่าโอ้ยบางโตของโตมาตรฐานหรือเปล่าวะยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นดีกว่าตั้งเยอะแพงกว่ากันนิดเดียวแต่มาตรฐานนะก็แล้วแต่ลูกค้าเลย ลูกค้าไม่เชื่อบางโตว่ามันไม่ได้ต้องซื้อแบบเป็นยี่ห้อมาตรฐานแพงกว่านิดเดียวก็ไปซื้อ บางโตไม่ว่านะคือเอาไปพิสูจน์กันเลยเอาไป เอาไปวางคู่กันเลยแล้วก็ใช้น่ะลูกค้าจะรู้เองว่าอะไรมันจริงอะไรมันไม่จริงไอ้ที่เห็นในกระดาษว่าคุณสรรพคุณนั่นนี่กับไอ้ที่เห็นผลงานเนี่ยที่เห็นเนี่ย ลูกค้าจะเชื่ออะไรนะบางโตมีผลงานแบบเนี้ย ลูกค้าบางโตไม่มีแค่กระดาษแผ่นเดียวหรือว่าบางโตไม่มีไอ้ข้างกล่องเขียนอย่างงู้นอย่างนี้บางโตมีผลงานลงคลิปทุกวันให้เห็นว่าเนี่ยการใส่ปุ๋ยขี้ไก่ การให้ฮอร์โมนเร่งราก ทุกสัปดาห์มันดีอย่างนี้ ลูกค้าจะเชื่ออะไรเชื่อกระดาษเชื่อกระดาษที่อยู่ข้างกล่องหรือจะเชื่อสิ่งที่ลูกค้ามองเห็นลูกค้าเลือกได้ เหมือนบางโตบอกเมื่อเช้าว่าเลี้ยงไม้พวกนี้ต้องทำยังไงลูกค้าจะเชื่ออะไรอ่ะเชื่อใน YouTube หรือว่าจะเชื่อในสิ่งที่คนเลี้ยงบอกบอกไปอ่ะลูกค้าเลือกได้ นะครับเออแล้วก็บอกอีกทีหนึ่งไม้เล็กไม้เล็กไปเนี่ยไม่ต้องทำรากวันนี้ก็ขอบคุณป้าสุขนะครับป้าสุขมาบอกเลยว่าจริงอย่างที่บางโตพูดก็คือป้าสุขกับเขาซื้อไม้เล็กไปแล้วเขาก็ตัดแต่งรากแล้วก็ลงปลูกเน่าไปหลายต้นนะครับอันนี้เรื่องจริงไม้เล็กอะซื้อไม้เล็กพวกนั้นไปอะพวกไซส์สิบต้นแถมสองอะไรเงี้ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับไปปลูก ลงปลูกเลยเห็นรอยเท่าไหนปลูกเท่านั้นพอสักสองสามอาทิตย์เนี่ยพอไม้มันตั้งลำอะไรดีค่อยไปเล็มเล็มรากข้างบนออกไม่ต้องแต่งรากเพราะว่าไม้มันจะตายไม้มันเล็ก เหมือนเราเหมือนเราเหมือนเด็กอะเหมือนเด็กอะโอ้ยเออะเอา เอาเด็กไปทำศัลยกรรมตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้มันเด็กตายห่าเลยสินะครับไม้อะจะทำจะตัดแต่งจะทำศัลยกรรมอะไรเขาต้องมันต้องให้โตก่อน เออถ้าอย่างเงี้ยทำได้ไม้มันโตแล้วอย่างเงี้ยทำเลยนะครับทำไม่ได้ทำทั้งหมดนะแต่งแค่เฉพาะนี่รากลอยๆน่ะนะเห็นเกะกะเกะกะลอยๆออกแต่อยู่ใต้ดินไม่ต้องทำเพราะมันเป็นที่ทำมาหากิน อย่าอย่ารู้ดีอันนี้บางโตพูดไม่ได้ว่ากันนะอย่ารู้ดีกับกว่าคนเลี้ยงไม้ถ้าคุณมือใหม่ ถ้าคุณมือใหม่คุณฟังบางโต ไปถึงเนี่ยปลูกยังไงอย่างนั้นเลยไปลงปลูกเลยอาทิตย์สองอาทิตย์พอไม้ตั้งลำได้เนี่ยค่อยค่อยเล็มรากที่มันรกๆออกจะตัดแต่งอะไรค่อยทำเลือกวันที่แดดจัดๆช่วงบ่าย อย่าทำฝนตกๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเน่านะครับแต่ถ้าให้ดีอ่ะไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอกไม้เล็กอะเลี้ยงสวยดูดอกไปก่อนพอไม้มันขึ้นใหญ่ขึ้นกระถางสิบเอ็ดนิ้วค่อยแต่งรากและไอ้รากที่มันอยู่ใต้ดินไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องไปยุ่งมัน นะครับเพราะนั้นเป็นเป็น เป็นเป็นถือว่าเป็นการ แลกเปลี่ยนความรู้กันละกันนะครับบางโตไม่ใช่ครูบาอาจารย์หรอกบางโตอาศัยทำต้นไม้มาจะยี่สิบปีแล้ว บางโตไม่ค่อยมีลงใน YouTube หรอกเพราะลงไปแล้วมันมีคนเก่งกว่าบางโตเยอะระดับอาจารย์ระดับอะไรบางโตจะไปแข่งอะไรเขา บางโตแค่คนเลี้ยงไม้บ้านๆแต่คนเลี้ยงไม้บ้านๆอย่างบางโตอ่ะมีผลงานใหม่ๆมีผลงานให้เห็นเลี้ยงต้นไม้มาไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนต้นแล้วมีต้นระดับเงินล้าน อ่าบางโตพูดเลยมีต้นระดับเงินแสน อ่าอันนี้คือบางโตไม่ได้ตั้งราคากันเองนะคือคนที่เขาเป็นนายกสมาคมหรืออะไรพวกเนี้ยเขาทำกันอยู่ในสมาคมเขาถ่ายรูปแล้วให้ไปดูว่าต้นเนี้ยราคาประมาณเท่าไหร่เขาก็ตั้งราคามาให้ อ่าบางโตไม่ได้ขี้โม้ขี้คุยก็รู้อยู่ว่าบางโตอ่ะมีอาจารย์เป็นเป็นใครแบบไหน นะครับมีคนที่ทำกระถางให้บางโตเป็นใครแบบไหนมีอาจารย์คนที่ดูแลบางโตเรื่องต้นไม้สายพันธุ์ไหนสายพันธุ์ไหนทำอะไรเป็นใครแบบไหนเพราะนั้นไม่ต้องมาคุยกันเยอะ นะครับบางโตแค่เป็นคนตัวเล็กๆที่มีคนใหญ่ๆ เขาคอยคุ้มกะลาหัวบางโตอยู่เขาคอยให้ความช่วยเหลือบางโตอยู่เขาคอยแนะนำบางโตอยู่แค่นั้นเอง นะครับก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องถามว่าใครบ้างอะไรยังไงไม่ต้องรู้จักหรอก ลูกค้าทุกคนนะพี่ๆน้องๆทุกคนรู้จักเขาพวกนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีใครรู้หรอกว่าเนี่ยเขาเป็นระดับอาจารย์ระดับนายกสมาคมระดับในพระบรมราชูปถัมภ์ในอะไรต่อมีอะไรนะครับเพราะนั้นมันเป็นอะไรที่ เนี่ยเห็นผลงานอยู่เนี่ยแล้วจะมาเอาอะไรกับบางโตว่าบางโตรู้จริงหรือเปล่าวะบางโตเก่งจริงหรือเปล่าวะบางโตทำได้จริงหรือเปล่าวะเนี่ย ผลงานมันประจักษ์ให้เห็นอย่างเงี้ยแล้วเป็นต้นไม้ของบางโตเองไม่ได้ไปอยู่ในสวนใครแล้วไปบอกนี่นี่นี่ ต้นตรงนี้ก็สวยต้นนั้นก็สวยถ่ายรูป act art ไม่ใช่ของตัวเองหรอกของชาวบ้านเขานี่มันของบางโตหมดเลยบางโตไม่เคยไปถ่ายไม้ แบบไปเอาไม้ใครมา act art ว่าเป็นเป็นของบางโตเองไม่มีไปถ่ายต้นใหญ่ๆนั่นก็ต้นที่สวนอาจารย์บางโตเองคือบางโตไปซื้อลูกเนี่ยไปเอาลูกเขามาทำตอญี่ปุ่นทรงสูงนั่นน่ะต้นแม่เขาต้นใหญ่ขนาดนั้นมีเยอะ เออเพราะนั้นบางโตทำอะไรบางโต สี่สิบแปดแล้วอ่ะมันจะไม่ใช่เด็กแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้อย่าลืมเด้อฝากกดแชร์กดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามให้บางโตด้วยบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นสั่งไม้ก็ไลน์ at Little Garden นู่นนู่นนู่นนกเหลืองๆปากยาวๆนู่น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  เห็นป่ะไม่รู้นั่นนะบินแล้วบินแล้วเนี่ยฝนตกอย่างเงี้ยเขาจะมากินน้ำมาเล่นน้ำสวยมากเลยนั่นบินไปนั่นแล้วปากยาวๆที่เขาบินแล้วก็จิ้มลงไปในเกสรเนี่ยมันมีตัวตนอยู่จริงนะไม่ใช่มีแค่ใน YouTube เนี่ยบางโตเห็นไหมนี่ ตอนเช้าจะมาสองสามคู่เลยปากเขาจะยาวเหมือนในหนังเลยที่เขาจะมาแบบบินอยู่ข้างดอกไม้แล้วก็เอาปากจิ้มลงไปอ่ะ เนี่ยบางโตได้เห็นที่นี่ด้วยนะ บางโตได้เห็นนกกระยางตัวสูงกว่าเอวบางโตอ่ะลงมาหานู่นนี่นั่นกิน บางโตได้เห็นอะไรหลายๆอย่างตรงนี้ได้เห็นความแรงของลมที่มันเป็นที่โล่ง บางโตได้ ได้อยู่กับสิ่งที่บางโตรักอ่ะเพราะฉะนั้นบางโตมีความสุขในชีวิตบั้นปลายแบบนี้ ลูกค้าหรือว่าใครอย่าว่าบางโตเลยว่าบางโตไม่ไม่คิดจะพัฒนาไม่คิดจะแบบ อะไรเขาเรียกว่าทำอะไรไม่หวังรวยเลยบางโตเคยหวังรวยแล้วมันไม่รวยพอแล้ว เอาชีวิตให้มันรอดไปวันๆเดือนๆนึงแล้วก็อยู่ให้มีความสุขดีกว่า คนที่รวยกว่าบางโตก็ใช่ว่าจะมีความสุข เนาะ อยู่ให้มันได้พอแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ